เอาออกมาเลย ข้างในออกมาครับออกมา ออกมาเร็วเดี๋ยวพากลับบ้านแล้วเร็ว ข้างใน ให้ cover ด้วย ออกมาครับออกมา เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนมีกี่คน เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนมีกี่คนเนี่ย ออกมาออกมาออกมาเดินมาครับเดินมา ระวังครับระวังระวัง เดินไปครับเดินไป เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ครับนั่งนั่งรอก่อน นั่งรอก่อนนะครับ เอา ข้างหน้ามาครับ เจ้าหน้าที่พามา พาเดินมา พาเดินมา เดินมาเดินมา แนวนอนนะ
ครับ
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ชื่อนายอ่องคือครับ
คนไทยหรือว่าคนต่างชาติเนี่ย
คนไทยใหญ่ครับ
คนไทยใหญ่
ใช่ครับ
มาด้วยกันใช่ไหม
ครับผม
มาด้วยกัน
ครับ
รถสองคันมาจากไหน
ครับ มาจาก
มาจากเชียงใหม่ครับ
จังหวัดจังหวัดเชียงใหม่ครับอำเภอสันทรายครับ
อันนี้เรา คนสัญชาติอะไร
สัญชาติไทยใหญ่ครับ
ไทยใหญ่ชื่ออะไร
ครับผม ชื่อชาวมองครับ
มาด้วยกันมารอที่นี่ตั้งแต่เที่ยงถูกไหม
ครับผม
อันนี้เราคนไทย บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่เวียงแหงครับ
เวียงแหง
ครับผม
เวียงแหงแล้วมาทำอะไรที่ฝางเนี่ยฮะ
มาทำงานไม่แต่งครับ
มาทำอะไรวันนี้มาทำอะไรตีสี่เนี่ย
มามารับคนครับ
มารับใคร
คนต่างด้าวครับ
อ่า มารับต่างด้าวทั้งหมดกี่คนที่มารับเนี่ยต่างด้าว
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จำนวนรถกระบะสามคัน
ครับ ผมมันมาสองคนเนี่ยครับ
ปกติกี่คน มาสองคนอันนี้คนพม่า
ครับผม
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายตาอู้ครับ
มาเนี่ยรู้ไหมว่าต่างด้าวมากี่คน
ไม่รู้ครับ
รู้ไหมว่าทำเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อน รู้ไหม
ครับ
อ่านั่งลงครับนั่งลงแยกผู้หญิงผู้ชายนะ